สวัสดีครับทุกคน งานวันอาทิตย์ครับ แกรนดาพิซซ่าวัชรพล สุขาภิบาล5แยก5ครับ โซนนี้นานๆจะโผล่มาสักทีครับ ร้านพิซซ่าอิตาเลียน แกรนดาพิซซ่า standby รองานครับ standby รอ ยี่แดดแจ๋ๆแล้วอย่างนี้อยู่ๆก็แดดหุบมาก็ยังชั่วหน่อยแบบนี้ ตอนแรกแดดแรงมาก ร้อน แรงมาก ดีครับ อยู่ตรงนี้ล่มๆ ใต้ร่มไม้เย็นหน่อย แกรนดาพิซซ่าครับ ซอยวัชรพล สุขาภิบาล5แยก5ไม่ได้มานานมากครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ตรงนี้ก็มีสวนหย่อมขึ้นมา เล็กๆ น่ารักน่ารักครับ มีสวนหย่อม จากที่เมื่อก่อนไม่มีอะไรมีแต่ต้นคูน ต้นตะแบก แล้วก็ต้น พยุง แล้วก็ทองอุไรต้นนี้นะครับ ดอกงามทั้งปีเลยมาทีไรก็ดอกเหลืองสวยงามแอนดาพิซซ่าวัชรพลครับ